ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้เป็นอาหารซึ่ง ผมนี่คนหนึ่งชอบไม่รู้คุณชอบป่ะไม่รู้ชอบไหม กระดูกหมูอะ
คืออะไรฮะ โอ้โหชอบสิ
กระดูกหมูคุณชอบป่ะ
ถ้ากระดูกหมูชอบ
ใช่ใช่อะไรก็ตามที่ทำกับกระดูกหมูผมชอบหมดผมไม่รู้เป็นไรแต่
เพราะว่าน้ำซุปมันหวาน
ใช่ใช่แต่อันนี้มันมาใหม่อันนี้มันเป็นกระดูกหมูตุ๋น น้ำมะพร้าว ฮะท่านผู้ชมฟังดีๆเลยนะครับกระดูกหมูตุ๋นน้ำมะพร้าวเขาทำอย่างนั้นจริงๆฮะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยและร้านที่เอามาก็น่ารักอยู่แล้วร้านนี้คือร้านเสรีทองนะฮะเจ้าของเดียวกันกับ
สงเสรีทอง
ทรงเสรีทอง
ลูกชิ้นนะครับที่
ไม่ใช่เจ้าของเดียวกันกับโทนาฟนะครับคน
<laughs> ก็คือเสรีทองเนี่ยเป็นร้านอาหารที่อยู่ปากซอยรามคำแหง24 แต่ลูกชิ้นที่เราทานกันเนี่ยแบรนด์เนี่ยครับสีแดงๆเนี่ยนี่คือสงเสรีทอง
ละอันกัน ครับ
ใช่
ใช่เขาทำหลายอย่างมากแต่ว่าทำอะไรออกมาก็ดีดีทำออกมาแล้วใช้ได้เลยวันนี้ก็จะมาสอนเราทำกระดูกหมูตุ๋นน้ำมะพร้าวขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณชาติชายพรหมพฤกษ์จากร้านเสรีทองครับ
ใช่ พี่มดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
เชิญครับ
พี่มดสวัสดี
ครับอาสวัสดี
พี่มด
สวัสดีลูก
ครับ
ครับอาสวัสดีครับสวัสดีครับอายินดีมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเรานะครับมดสบายดีนะลูก
ครับ สบายดีครับอาครับ
สบายดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ท่านจะได้สิ่งใหม่ไปอีกอย่างหนึ่งไปคู่กับครัวของท่าน
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าขี้เกียจทำก็ไปที่ร้านเขาร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ปากซอยรามคำแหง24ครับผมเข้าจากปากซอยประมาณ50เมตรด้านขวามือเห็นร้านเลยครับจอดรถก็คือซอยถัดไป
ครับ เราขายอะไรบ้างที่ร้าน
ที่ร้านเนี่ยจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเป็นหลักนะครับจะมีผลิตลูกชิ้นเอง
ครับ
ไร้แป้งปลอดสารนะครับมีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งนะครับส่วนตอนนี้เป็นเมนูใหม่นะครับก็คือเป็นกระดูกหมูตุ๋นน้ำมะพร้าวครับ
ครับเมื่อเวลากินกับอะไรครับ
ก็คือเสรี
ทานกับข้าวก็ได้ทานกับบะหมี่ก็ได้ครับ
อ๋อ
ทางกับบะหมี่นั่นนะครับ
ใช่ครับ
แบบนี้อ๋อที่อ๋อชอบอ่ะอ๋อบอกผมอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นบะหมี่มันเป็นเหมือนบะหมี่เปาะนะคุณผู้ชมคือจะเป็นบะหมี่เหลืองเป็นบะหมี่ไข่แต่เส้นจะแบนๆหน่อยเล็กๆอันนี้
ใช่ครับ
ครับผม
เด็ด
เพราะฉะนั้นจริงๆเรามาดูว่าเขาทำกันอย่างไรแล้วเกิดเราจะสั่งทานบ้างจะสั่งแบบไหนมันจะได้อร่อยถูกใจไหมถูกใจ
ครับ
ชมกันเลยกระดูกหมูตุ๋นน้ำมะพร้าว
ได้ครับ
นี่ร้านของเขาครับร้านน่านั่งนะฮะน่ารักนี่ครับคนนี้คือ
คุณอาครับเป็นอาโกผมครับเจ้าของสูตรนี่เลยครับ
คุณอาเป็นคุณอา เจ้าของสูตรนะครับคุณอา
เริ่มจาก
เริ่มต้นจาก
กระดูกชายโครงหมูครับหั่นชิ้นใหญ่นะครับนำมาล้างด้วยน้ำเกลือนะครับประมาณ5กิโลกรัมครับ ใช้หมู5กิโลกรัมนะครับ
ครับ
ล้างเพื่อเอากลิ่นสาบออกครับ
ครับ
โอเค โอเคแล้วก็ผึ่งหมูไว้นะครับ ต่อไปน้ำเปล่านะครับใช้ประมาณ3ลิตรครับผม
ครับ
ใช้รากผักชี100กรัมนะครับ
ครับ
กระเทียม100กรัมครับ พริกไทย100กรัมครับ โอเค น้ำตาลมะพร้าว100 กรัมครับ
คุณอาขี้เกียจตวงเหรอครับเลย100หมดเลยน้ำตาลทรายเท่าไหร่ครับ
น้ำตาลทราย50 กรัมครับ
อ๋อน้ำตาลเท่าไหร่นะฮะ
50 กรัมครับ
50อ๋อโอเคครับ
น้ำปลาครึ่งถ้วยครับ
น้ำปลาครึ่งถ้วยครับ
ใช่ครับ
นึกว่า100 หมด
ซีอิ๊วขาว1ถ้วยครับ
ครับ
ซีอิ๊วญี่ปุ่น1ถ้วยครับ
ครับ
น้ำมันหอย1ถ้วยครับ
ครับ
พริกเหลืองนะครับประมาณ1ถ้วยครับ
ครับ
โอเคน้ำมะพร้าวใช้หมด5ลูกนะครับทั้งน้ำและเนื้อนะครับ
เป็นมะพร้าวอ่อนนะครับ
มะพร้าวอ่อนใช่ครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมใช่ครับ
5ลูก มะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ดูสิ
ทั้งเนื้อและน้ำลงไปด้วยกันนะครับ
ครับ
เปิดไฟกลางประมาณ1ชั่วโมงครึ่งครับคอยช้อนมันออกนะครับ
มัน ครับ ตุ๋นประมาณชั่วโมงครึ่งครับท่านผู้ชมโอ้โห
เพื่อให้มันเข้าเนื้อนะครับ
ดูดิ ดูดิ
เนื้อมันจะยุ่ยแล้วก็หอม
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
กระดูกหมูตุ๋นน้ำมะพร้าวอ่อนครับ
เสิร์ฟได้เลย เอาเลยครับ
น่ากินมากๆเลยฮะ
มันยุ่ยมากเลยอ่ะ
เห็นแล้วอยากไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับทำไมถึงอยู่ดีๆคิดทำเมนูนี้ขึ้นมา
อ๋อที่ร้านปกติขายเป็นเย็นตาโฟลูกชิ้นปลาใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย
ใช่ใช่
เราพยายาม create เมนูใหม่ๆที่มัน ตอบสนองกับลูกค้าของเราที่ร้าน่
ใช
ก็เลยหาอะไรใหม่ๆให้ลองทำบ้างคือเมนูพวกนี้คุณอาผมเขาทำมาอยู่แล้วประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อทำกินกันเองอยู่แล้ว
ทำกันเองที่บ้านอยู่แล้วทีนี้ก็เลยเอาเนี่ยลองมา adapt ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ข้าวดูซิเป็นยังไง
อืม
ก็เลยคิดว่าลูกค้าน่าจะชอบ
ใช่
ก็เลยลองทำมาดูครับ
แล้วพอทำมาแล้วตอนที่ออกงานมาตรงนั้นผลตอบรับดีไหมครับ
โอ้ดีมากเลยครับ
ดีมากเลย
ใช่ครับ
ดีมากจนขนาดที่รายการเราทนไม่ไหวต้องเอามาออก <laughs> จริงๆฮะนี่พูดจริงๆมันดีมากจริงๆแล้วท่านผู้ชมดูวิธีการทำเผื่อถ้าจะไปทำเองสิ่งสำคัญเลยนะฮะล้างสาบหมูให้หมดหยุดเลือดนี่เขาหยุดกันด้วยเกลือนะคุณ
ใช่ครับ
ฮะ
อาบอกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณอาบอกว่าเธอ ต้องหยุดเลือดด้วยเกลือนะนี่ใช่ไหมฮะ
อืม
น้ำตาลใช้2ชนิดด้วยกันนะครับคือได้ทั้งความหวานละมุนแล้วก็ได้ทั้งความหวาน
ใช่ครับ แหลมแหลม
แหลมๆเลย นะครับใช้2ชนิดด้วยกันนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วมะพร้าวที่เอามาเป็นมะพร้าวอ่อนนะฮะใช้ทั้งน้ำและเนื้อนะ5ลูกต่อสูตรทั้งหมดที่ทำเมื่อกี้
และ ต่ออัตราส่วนเมื่อกี้เลยครับ
อัตราส่วนเมื่อกี้จะใช้5ลูกนะฮะมันจะเป็นรสชาติอีกอันหนึ่งเพราะว่าปกติเรากินแล้วก็กินน้ำเปล่าถูกไหมฮะแต่อันนี้มันเป็นมะพร้าวน้ำหอม
ใช่ครับ ใช่ครับ มันจะมีความเค็มกลมกล่อมของมะพร้าวขึ้นมาด้วย
มันก็แตกต่างออกไปถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วเวลาที่เราเคี่ยวเนี่ยฮะเขาเรียกว่าเคี่ยวใช่ไหม
เคี่ยวกับตุ๋นนะครับค่อยๆทำใช่ครับ
ตุ๋นชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งครับ
มันจะได้พอดีพอดีเลย
พอดีเลย
มากกว่านั้นไปก็
ก็จะยุ่ยไปเลยหมายถึงว่าละลายเกินไป
ยุ่ยเกิน น้อยกว่านั้นก็กินลำบาก
ลำบากไป
ครับผม
คุณลองความกลมกล่อมดูครับอาต๋อย
ไม่ฮะตอนนี้เขากำลังลองความกลมกล่อมอยู่ครับ เขากำลังลองอยู่ว่ากลมกล่อมไหมเดี๋ยวเขาจะบอกเรานะครับเอาละครับตาผมครับ เป็นไงครับ
คุณผู้ชมครับเมนูนี้นี่คือกระดูกหมูตุ๋นน้ำมะพร้าวนะครับ
อันนี้ ถ้วยดีกว่าถ้วยจะร้อนๆเลยครับ
โอ้โห
ของร้านเสรีทองนะครับอยู่ปากซอยรามคำแหง24เลย
อันเดียวกันไหม
เดี๋ยวแต่ว่าในหม้อจะร้อนๆนะครับอุ่นให้
ในหม้อจะร้อนในหม้อจะร้อนในหม้อจะร้อน
ใช่ครับ
ตัวกระดูกหมูนะคุณผู้ชมเป็นไปตามภาพเลยคือเราเข้าไปปุ๊บอ๋อดึงออกมาปุ๊บมันยุ่ยยุ่ยไปหมดเลย เด็ดมากแล้วหอมพริกไทย
นี่ นี่
ใช่ครับ จะมีความเผ็ดของพริกเหลืองตัดขึ้นมานิดหนึ่งด้วย
ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมกำลังจะรู้แล้วครับผมกำลังจะรู้แล้วครับ
อื้อหือ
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 ผ่านแบบไม่ต้องสำหรับผมนะฮะพริกไทยคุณเด็ดจริงๆฮะ
ฮะ นะ
ใช่ครับ
ดีได้รสชาติ
โอ้โห
แล้วถ้ามี น้ำปลาพริกนะฮะ
โอ้โห
ผมว่าน้ำมะพร้าวให้รสชาติที่แตกต่างมากๆหนึ่ง
อืม
ใช่ครับแตกต่าง
ใช่ใช่
แตกต่างจริงๆฮะมันหอมหวานและมันละมุน
ครับ
ใช่ครับ
และที่การใส่พริกไทยลงไปขนาดนี้สร้างความรู้สึกดีมากๆกับการรับประทาน
ฮะ ความหวานที่เกิดขึ้นเป็นหวานธรรมชาติที่มันมาจากตัวของพริกไทยเลยเอ้ยตัวของมะพร้าวน้ำ
อร่อยไหมถามจริง
มะพร้าวใช่ครับ
มะพร้าว ทั้งเนื้อและน้ำเลยนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
มันนุ่มนวลเหลือเกินนะเราใช้คำว่านุ่มนวลนะเวลาหวานเขาอะ
ในถ้วยก็จะมีเนื้อมะพร้าวด้วยนะครับลองทานเนื้อมะพร้าวดูก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่ง
ไม่ทันแล้วครับไม่ทันครับไม่ทัน
<laughs>
เนื้อมะพร้าวไม่ทันผมซะแล้วนะครับ
คุณมดในระหว่างนี้ออสถามหน่อยสมมติออสจะสั่งลูกชิ้นอันนี้ออสสั่งไง
สามารถสั่งได้ทางเพจซ้งเสรีทองลูกชิ้นปลานะครับแล้วก็จะมีเราจะทำเพจไลฟ์เพจหนึ่งเพจใหม่ชื่อกินแซบไลฟ์นะครับเพื่อ
คุณโก้เชิญครับ
Delivery สินค้าของเรา
โก้เชิญครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
คุณถอดหน้ากากหน่อยนะถึงจะทาน
กินแซ่บไลฟ์
ใช่ครับ
ได้นะโอเคครับ
หรือไม่ก็ที่งานครัวคุณต๋อยยกทัพทุกที่เราไปหมดนะครับผม
ทรงเสรีทองจะอยู่กับเราทุกที่นะในครัวคุณต๋อยยกทัพนะคุณผู้ชมครับ
โอ้โหรสชาติ
ใช่ครับ
ตามได้เลย เป็นไงพี่โก้
อยากจะบอกว่า หมูนุ่มนะครับแต่รสชาติการตุ๋นเนี่ยคุณผู้ชมมันแตกต่างจากตุ๋นแบบเดิมๆน้ำมะพร้าวน้ำหอมที่เขาใส่เนี่ยมันให้ความหอมที่แตกต่างจากการตุ๋นที่เราเคยกินมาคุณผู้ชม
ใช่ ถูก
ลองฮะ ถ้า อยากกินนะฮะรามคำแหงซอย 24หรือไม่ครัวคุณต๋อยยกทัพนะทุกงานไปหมดครับผมเพราะว่า
24ใช่ครับ
เสรีทองการันตีครับ
ใช่ครับ
เมนูนี้ครับกระดูกหมูตุ๋นน้ำมะพร้าวมันกลมกล่อมที่ยิ่งกระไร
อืม
รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ขอบคุณครับ
โอ้ยินดีด้วยพี่มด
ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับพี่เพน
ผมพูดอะไรให้คุณฟังอย่างนี้
ครับ
ถ้าเขาไม่ให้
ครับ
วันนี้จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมจะปรบมือให้
โอ้
อืม
ครับ
เวลาเขาให้แล้วผมไม่ปรบมือซ้อนเพราะเป็นการหลู่เกียรติกัน แต่ว่าเวลาถ้าเกิดว่าโอเคผมมองว่าเขามองว่าใช่ผมมองว่าใช่อยู่แล้วแต่บางทีบางอย่างมนุษย์ไม่ตรงกัน
อืม
ครับครับ
ครับ
ถ้าเขามองว่าใช่แล้วผมมองว่าใช่เขาก็ให้10 คะแนนเต็มเลยแต่วันนี้ถึงเขาไม่ให้ผมก็ปรบมือให้
ครับ ครับ
โอ้
มันเป็นเมนูที่น่าทำมากๆและเป็นเมนูที่น่ากินมากๆ
จริงครับ
ใช่ครับ
ถ้าท่านอยู่แถวนั้นไปเหอะไม่มีคำว่าผิดหวัง
ใช่
ไม่มีคำว่าผิดหวังนี่ผมพูดตรงๆผมกับโก๊ะขาดอย่างเดียวเองวันนี้ที่กินกัน
พริก
น้ำปลาพริก
ใช่
แล้วต้องเป็นพริกขี้หนูสวน
อืม
พริกขี้หนูสวนหั่นซอยบางๆ
ฮะ
น่า
อืม
บีบมะนาวนิดนึง
จบเลย
อย่าใส่น้ำปลามากใส่น้ำตาลหน่อยนึงรับรองว่าน้ำปลาพริกอันนั้นกินกับไอ้นี่
จบเลย
ตาย
ใช่ขนาดเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยว แล้วมันจะเป็นพริกน้ำปลาได้ไงเราใช้พริกขี้หนูสวนมันจะไม่เจอกันนะครับอาเป็นไง เงียบ จริงด้วย
ใช่เงียบจริงด้วยคุณผู้ชมเงียบจริงด้วย
เงียบไป
เงียบแบบไม่เคยเงียบมาก่อนคุณผู้ชมเงียบแบบน่ากลัว
เออใช่
เงียบแบบเงียบทำไมวะ
เพน วันหลังเวลามา เอาน้ำพริกเอาน้ำปลาพริกมาให้ฉันด้วยไม่ใช่มาตัวเปล่าเล่าเปลือยอยู่อย่างนี้เข้าใจไหมเพน เข้าใจนะ
นี่คุณอา
อร่อยเธอเก่งเธอเก่งจริงๆ
คุณอาครับ เจ้าของ
พี่เพ
ฉัน
สูตร
นเก่ง
นับถือ ฉันถามเขาแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมชีวิตอยู่กันยังไงนี่มันอาหลานยังไงบอกเฮ้ยเขามาอยู่กับเราหรือเอาเปล่าครับผมเกาะเขากินครับ <laughs> บอกเลยบอกเปล่าครับผมเกาะเขากินใช่ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ครับ
ใช่นะครับ
ไม่แล้วตอนท้ายเขาบอกว่าผมรอฮุบจากคุณอาอยู่ครับนี่
อ๋อไม่ต้องรอฮะฮุบไปตั้งนานแล้วฮะ
เอาฮุบไปแล้วเหรอโตเอ้ย
ฮุบไปตั้งนานแล้วฮะ ท่านผู้ชมฮะมันอร่อยเด็ดจริงๆลองไปทำดูถ้าไม่ทำขี้เกียจทำก็ไปเลยไปได้เลยเสรีทองยิ่งนับวันยิ่งโตเด็กคนนี้ยิ่งนับวันยิ่งเก่งยิ่งแกร่งขึ้นแล้วมีกำลังที่จะทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอันนั้นน่าสนใจขอบคุณคุณชาติชายขอบคุณร้านเสรีทองขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
โอ้อร่อยมาก
เห็นประโยชน์ของสิ่งที่ผมพูดถึงบ่อยๆนั่นคือยี่หร่าแต่นี่ประโยชน์เขามีอย่างไรบ้าง
ใบสามารถช่วยยับยั้งหรือว่าช่วยชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง
อีกพักนะฮะอีกพักหนึ่ง
ใกล้จะเป็น อ๋ออีกประมาณชั่วโมง3
อ๋ออีกพักหนึ่งอ่ะ
นาทีนะครับโอ้โหนานเลยนะฮะไก่บ้านใบยี่หร่าครับ
ครับ
มันถึงใจซะเหลือเกิน
ความร้อนแรงของเขามันแบบสุดมากเลย
ใช่ ไก่บ้านเนี่ยเวลามาทำแกงไก่มันอร่อยจริงๆนะ
แต่ถ้าเป็นยี่หร่านี่เฮ้ยไม่ได้มาแล้ว ไม่ได้มา